องค์พระประโทนเจดีย์เนี่ยเป็นโบราณสถานเก่าแก่ถือว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญในยุคสมัยทวารวดี
พระประโทนเจดีย์นะคะก็จะเป็นเจดีย์ที่เราจะรู้จักกันดีว่าเป็นเจดีย์ที่มีความสำคัญในจังหวัดนครปฐมแล้วก็ถ้าเราพูดถึงย้อนกลับไปนครปฐมในอดีตหรือเราจะอาจจะเรียกว่า เมืองโบราณนครปฐมเนี่ยหรือนครปฐมโบราณเนี่ยก็จะมีสตอรี่ที่ย้อนกลับไป ถึงประมาณช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16
พระประโทนก็มีตำนาน แต่ว่าเป็นตำนานที่มาจากพวกเมืองนครปฐมโบราณ ถ้าฉบับที่ รู้จักกันหลากหลายเนี่ยก็คือเป็นของเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ที่ได้รวบรวมฉบับพระยามหา ธนิกร แล้วก็ฉบับของนายทองเนี่ยพูดถึงเมืองนครปฐมโบราณหรือเมืองนครชัยศรีว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีตำบลบ้านพามอยู่เรียกว่าบ้านโทนพามซึ่งเอาโทนะหรือว่าธนานทองคำที่ใช้ตัวพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยบรรจุไว้ในเรือนหินเรือนหินในที่นี้ที่เขาตีความก็คือเจดีย์
จะเป็นช่วงเวลาที่บ้านเมืองที่เนี่ยนะคะ ก่อร่างสร้างเมืองในช่วงเวลานั้นเราอาจจะเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่าทวารวดี เมืองทวารวดีหรือเมืองนครปฐมโบราณเนี่ยก็ปรากฏในหลักฐานต่างๆเรื่องเล่าตำนานของพระประโทนเจดีย์แล้วเนี่ยทำให้สันนิษฐานได้ว่า ตัวของตำนานอันเนี้ยอาจจะเกิดขึ้นในช่วงสมัยอยุธยา เป็นเรื่องของตำนานที่เล่าต่อๆกันมา
มีพญาองค์หนึ่งก็คือท้าวศรีสิทธิชัยพรหมเทพท้าวองค์นี้เนี่ยได้มาสร้างเมืองนครชัยศรีขึ้นบริเวณเมืองโบราณนครปฐม โดยมีพระประโทนเนี่ยอยู่จุดศูนย์กลางของเมือง ตำนานก็เล่าต่อว่า หลังจากที่ท้าวศรีสิทธิชัยพรหมเทพเนี่ยได้มาสร้างเมืองนครปฐมโบราณแล้วเนี่ยข่าวของ การที่มีโทนะหรือธนานที่ใช้ตวงพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย ก็แพร่ออกไป รู้ไปถึงหูของ กษัตริย์ที่ลังกาทางลังกาเองเนี่ยเขาก็อยากได้ธนานเนี้ยไปบูชาเหมือนกัน ก็เลยส่งทูต ก็คือพระกัลยาดิษเถระ ซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่เนี่ยมาเป็นทูตเจรจาขอโทษนะนั้นไปบูชาที่ลังกา ซึ่ง ท้าวศรีสิทธิชัยพรหมเทพเนี่ยก็ตกลง โดยขอแลกกับพระบรมสารีริกธาตุจำนวน1ทนานจากลังกาแต่ว่าเป็นการตกลงกันแค่สองฝ่ายชาวบ้านแล้วก็พราหมณ์ในท้องถิ่นเองเนี่ยไม่ยอมทางท้าวศรีสิทธิชัยพรหมเทพเนี่ยก็เลยยกทัพออกมานอกเมืองโบราณนครปฐมห่างออกไปด้านนอกสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเมืองพระปฐมปัจจุบันก็คือตรงแถวบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์คือเมืองนครปฐมปัจจุบันมาตีเมืองนครปฐมเก่าก็คือเมืองนครชัยศรี เพื่อชิงเอาทนานทองคำเนี่ย ไปให้กษัตริย์ลังกานี้ถัดมาเนี่ยช่วงปีพุทธศักราช 1199 เนี่ยในตำนานเล่าว่ากษัตริย์ละโวได้มาก่ออิฐล้อมรอบเรือนหินที่เป็นเจดีย์ที่เชื่อว่าบรรจุทนานทองคำเรียกพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยว่าพระประโทนเจดีย์
ตำนานเรื่องของพระประโทนเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่สะท้อนโลกทัศน์ ความคิดและความเชื่อของคนในช่วงเวลานั้น
ตระกูลที่มาอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าตระกูลโทนพราหมณ์ ดั้งเดิมเลย ซึ่งโทนพราหมณ์ก็รู้อยู่แล้วเป็นผู้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เจ้าเมืองทั้ง7
ซึ่งเป็นอาจารย์ของกษัตริย์ต่างๆนะคะเป็นหน้าที่ตวงแล้วเชื่อกันว่าเป็นคนที่มีความเที่ยงธรรมก็น่าจะแบ่งได้ด้วยความเที่ยงธรรม
พระประโทนเจดีย์เนี่ยก่อนบูรณะเนี่ยลักษณะของพระประโทนเนี่ยลักษณะจะเป็นเนินดินขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางวัด มีขนาดความสูงเนี่ยประมาณ50เมตรแล้วก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยประมาณ60เมตร ด้านบนของเนินดินเนี่ยจะมีปรางอยู่บนยอดเนินดินแล้วก็รอบของเนินดินเนี่ยจะมีแนวอิฐ ที่ก่อไว้สี่เหลี่ยมโดยรอบกันไม่ให้ดินเนี่ยพังทลายลงมา แล้วก็บันไดที่ จากเนินดินขึ้นไปตัวองค์พระปรางเนี่ยก็จะมีความสูงประมาณ20เมตรอันนี้คือสภาพก่อนที่จะ บูรณะ พระประโทนเจดีย์ให้มีสภาพอย่างที่เห็นในปัจจุบัน เราเจอหลักฐานพวกปูนปั้นเป็นประติมากรรมปูนปั้นเป็นปูนปั้นที่ประกอบกับ องค์ประกอบสถาปัตยกรรมแต่ว่าจำนวนโบราณวัตถุที่เราเจอเนี่ยจริงๆแล้วความโดดเด่นหรือว่าจำนวนเนี่ยไม่ได้เจอเยอะเหมือนที่จุลประโทนเพราะสันนิษฐานว่าที่ไม่เจอเยอะเนี่ยอาจจะเพราะว่า มันพังถล่มมาหลายครั้งแล้วมันก็มีการเข้ามาใช้พื้นที่อย่างที่เห็นพระปรางที่ เข้ามาสร้างสมัยหลังพวกอยุธยา ก่อนที่เขาจะสร้างพระปรางเนี่ยมันก็มีการปรับเกลี่ยพื้นที่ด้านบนของเนินพวกโบราณวัตถุพวกนี้บางทีบางส่วนก็อาจจะแบบถูกโยกย้ายหรือทำให้สูญหายแล้วตอนหลังเนี่ยมันจะมีการตัดถนนผ่านหน้าวัดอีกที่เป็นถนนเพชรเกษมมันก็อาจจะทำให้หลักฐานเนี่ยถูกทำลายไปนอกจากนี้พวกปูนปั้นแล้วก็จะมีพวกหลักฐานประเภทหินเราจะเจอพระพุทธรูป ที่ทำจากหิน แท่นหินบดยา หรือหินที่เป็นแผ่นแล้วก็มีการเจาะรูที่ส่วนใหญ่ คนมักจะเรียกกันว่าแบบระฆังหินนอกจากนี้เราเจอแผ่นทองทองคำที่ดุนเป็นรูปดอกบัวมีพระพุทธรูปสำริด พระพิมพ์ดินเผา มีพวก ชิ้นส่วนภาชนะดินเผา อิฐตะปู ซึ่งจากการขุดค้นและศึกษาทางโบราณคดีเนี่ยเราพบว่าพระประโทนเนี่ย เราเจอหลักฐานจากหลายยุคสมัย การบูรณะพระประโทนเนี่ยถ้าให้แบ่งหลักๆเนี่ยจริงๆอาจจะแบ่งเป็น2ช่วงใหญ่ๆก็คือช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการบูรณะของผู้มีจิตศรัทธา ช่วงนี้เนี่ยอาจจะแบ่งออกได้ประมาณ3ระยะย่อย ช่วงแรกเลยเนี่ย คือถ้าไม่นับสมัยอยุธยาที่มาสร้างปราง บนเนินโบราณสถานพระประโทนเนี่ย ก็จะเป็นช่วงสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5ช่วงที่เขามีการบูรณะพระปฐมเจดีย์ หลักฐานที่มีปรากฏให้เห็นในปัจจุบันก็คือจากการขุดค้นเนี่ยเราจะเจออิฐ ที่มี การกดประทับตัวอักษรว่าพระปฐม ซึ่งอิฐที่เจอที่พระประโทนเนี่ยมันเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า อิฐที่เขาบูรณะพระปฐมสมัยนั้นเนี่ยเขาน่าจะสร้างเสร็จแล้ว แล้วเขาก็เอาอิฐที่เหลือจากการบูรณะครั้งนั้นเนี่ย มาบูรณะพระประโทนเพิ่มให้อันนี้คือเป็นหลักฐานในช่วงแรกสุดเท่าที่เราเจอเลยเกี่ยวกับการบูรณะพระประโทนที่เราเห็น ถัดจากนั้นเนี่ย ก็คือในช่วงที่มีการก่อบันได พระประโทน ก็คือสมัยคุณหลวงวังกรมการพ่วงกับ นางวังกรมการพิงสุวรรณรักษ์เนี่ย ที่เขาบอกได้สร้างบันไดขึ้นไปบนเจดีย์แล้วก็สร้างบันไดเนี่ย จากฐานพระปรางเนี่ย ไปที่ ยอดเจดีย์พระประโทนที่จำนวน37ขั้นแล้วก็สร้างจากบันไดเนี่ยจากตัวเจดีย์เนี่ยขึ้นไปที่พระปรางอีก20ขั้นก็คือสร้างอยู่ในช่วงนี้แต่ว่าไม่ได้ระบุปีพ.ศ.ที่แน่นอนว่าเขามาช่วยปฏิสังขรณ์มาบูรณะเนี่ย เมื่อปีไหนแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นสมัยพระครู วิญญาภินันท์ ที่เป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้น คือเอกสารตรงนี้ไม่ บางที่เนี่ยทางวัดเนี่ยเอกสารจะบอกว่า ปี 2504 แต่เอกสารบางที่ก็บอกปี 2505 จริงๆถ้าคร่าวๆก็ประมาณช่วงนั้นแหละประมาณปี 2505 ก็คือท่านเจ้าอาวาสเนี่ยได้ ซ่อมแซมพระประโทนเจดีย์โดยการ เทปูนทำเป็นขั้นๆ จะมีรูปฐาน ทำเทปูนเป็นขั้นๆเพื่อกันไม่ให้ดินมันพังเพราะว่าเขาบอกว่าจากเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยคือ เหมือนดินมันร้าวแล้ว มันพังลงมาบางส่วนก็เลยเทปูนซะ อันนี้คือช่วงครึ่งแรกของการบูรณะในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็คือกรมศิลปากรเนี่ยเริ่มเข้ามา มีส่วนเกี่ยวข้องในการศึกษาแล้วก็ทำการบูรณะพระประโทนเจดีย์แล้วก็คือช่วงปี 2545 กรมศิลปากรเนี่ยโดยสำนักศิลปากรที่2สุพรรณบุรี ได้เข้ามาขุดสำรวจ เพื่อดูโครงสร้างและก็การทับถมของฐานเจดีย์ แล้วก็ศึกษาร่องรอยที่เหลืออยู่ในขณะนั้นแต่เนื่องจากว่าเจดีย์เนี่ยมันถูกเข้ามาบูรณะแล้วก็ทำกิจกรรมซ้อนทับเยอะแล้วเจดีย์เนี่ยมีขนาดใหญ่ทำให้ เราเนี่ยไม่ได้แบบขุดสำรวจได้ทุกส่วนมันก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่างเพราะว่าถ้าขุดไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะพังลงมา ซึ่งปี 2545 แล้วก็ปี 2548 เนี่ยก็อยู่ในทำนองเดียวกัน ทีนี้ปี 2548 เนี่ยเราก็ขุดสำรวจเพิ่มเหมือนกันขุดแต่ง พื้นที่ที่ ดินเนี่ยมาถมตัวองค์เจดีย์ออก บางส่วนกับขุดตรวจรางประทักษิณที่อยู่ด้านล่าง แต่ว่า โดยข้อจำกัดของ เนินดินและน้ำหนักดินเนี่ยทำให้ต้องขุดแล้วก็เสริม เขาเรียกค้ำยันโครงสร้างเนี่ยเข้าไป ครั้งสุดท้ายเลยเนี่ยเกี่ยวกับการ บูรณะเนี่ยก็คือปี 2549 ถึง 2550 ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ เขามีโครงการเข้ามาพอดีเรื่องเกี่ยวกับการเฉลิมฉลอง ครองราชย์ 60 ปี ก็เลยได้โครงการมาบูรณะ โบราณสถานสำคัญ ก็คือพระประโทนเนี่ยก็อยู่หนึ่งในนั้น ทำให้เรามีโครงการใหญ่ในการขุดแต่งก็คือเอาดินเนี่ยที่ทับถมเจดีย์ที่ ทั้งหมดเนี่ย ออกแล้วก็มีการบูรณะให้เห็นเป็นสภาพแบบพระประโทนอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน
ตัวจุลประโทนเจดีย์เนี่ยก็เป็นเจดีย์ที่มีลักษณะนะคะ รูปแบบที่ร่วมสมัยกับพระประโทนเจดีย์อย่างที่บอกว่าอาจจะมีขนาดย่อมกว่า นะแล้วก็จุดของจุลประโทนเนี่ยที่เริ่มเป็นที่สนใจเนี่ยก็จะเริ่มมาจากช่วงประมาณช่วงก่อนสงครามโลกคือประมาณปี 2482
ตำแหน่งที่อยู่ไม่ไกลกันด้วย แล้วก็ พวก ศาสนสถานในช่วงนี้ ก็คือพระปฐมเจดีย์ พระประโทนเจดีย์จุลประโทนวัดพระเมรุ วัดพระงามธรรมศาลา พวกนี้ก็คือจะเป็น ศาสนสถานในช่วงเวลา ร่วมสมัยใกล้เคียงกัน
สำนักฝรั่งเศสแห่งบูรพาทิศซึ่งท่านเนี่ยได้เซ็นสัญญากับตัวของราชทางการไทยในตอนนั้นเนี่ยของกรมศิลปากรในตอนนั้นเนี่ยนะในรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามแล้วก็เข้ามาขุดค้นในช่วงเวลานั้นซึ่งการขุดค้นเนี่ยเป็นการขุดค้นช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่2ทำให้ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีถนนเพชรเกษมฉะนั้นเนี่ยการขุดค้นในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นการขุดค้นที่ค่อนข้างที่จะ มีลักษณะพื้นที่ที่ค่อนข้างจะกว้างนะคะตัวปีแอร์ดูปองเนี่ยก็เข้ามาขุดค้นในเอกสารก็บอกเลยว่าคนที่ช่วยปีแอร์ดูปองในเรื่องของการขุดค้นเนี่ยนอกจากกรมศิลปากรแล้วก็คือคนในพื้นที่นครปฐมเองเนี่ยเข้าไปขุดค้นแล้วก็มีจำนวนคนขุดค้นต่อวันเนี่ยเกือบ90 คนก็แปลว่าเป็นการขุดค้นที่มีลักษณะค่อนข้างกว้าง มากนะคะแล้วก็สิ่งที่เจอในเจดีย์จุลปโทในตอนนั้นที่ปีแอร์ดูปองได้ขุดค้นเนี่ยก็คือว่าเราเจอลักษณะของภาพปูนปั้นที่มันมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับเรื่องของชาดกในพระพุทธศาสนา นะคะ ก็จะเป็นภาพปูนปั้นที่ประดับอยู่ตรงบริเวณฐานเจดีย์ แล้วก็ได้นำเอาภาพนั้นออกมา ปัจจุบันภาพเหล่านั้นเนี่ยถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นะคะของพระพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระปฐมเจดีย์นะคะแล้วก็การขุดค้นจุลปโทนเนี่ยเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากสร้างถนนเพชรเกษมคือประมาณปี 2511 มันมีการขุดค้นอีกครั้งหนึ่งเนื่องจาก เชื่อมโยงไปกับการสร้างถนนนั่นแหละค่ะแล้วก็มีการเจอ ตัวของลายปูนปั้นเพิ่มเติมนะในตอนนั้นแล้วก็มีการนำมาเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อีกนะคะ ชื่อเรื่องของพระประโทนเจดีย์ต่างๆพวกนี้นะคะก็เป็นเรื่องเล่าที่สืบต่อมา ในพื้นที่บริเวณนี้ไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่ในช่วงอยุธยาเป็นต้นมาแล้วช่วงที่เป็นเมืองมณฑลนครชัยศรีรวมถึงต่อเนื่องมาถึงตอนที่เป็นจังหวัดนครปฐมแล้วด้วย ค่ะ